เอ๊ะ นี่มันกล้องอะไร ทำไมภาพชัดทั้งกลางวันกลางคืน ภาพใสปิ๊งสวยขนาดนี้ แถมแบตเตอรี่ก็ให้มาเยอะ ไหนลองแกะกล่องดูซิ อ๋อที่แท้เจ้านี่ก็คือ mufu M11s Pro นี่เอง แกะกล่องออกมาคำเตือนบอกว่าห้ามใช้ fast charge เด็ดขาดไม่งั้นหมดประกัน memory ที่ผมสั่งมาของ Lexar 64 GB รอคอยกันมาตั้งนานทั้งทีแกะกล่องกันไปเลย แกะกล่องออกมาข้างในเขาดูสวยมาก มีกล่องใส่ใบรับประกันและคู่มือมาอย่างดีดูดีสุดๆ ด้านในกล่องจะมีคู่มือใบรับประกันและก็ที่สแกนให้เราลงทะเบียน ที่ชอบที่สุดก็คือตรงนี้แหละ เขามีคู่มือเป็นภาษาไทยดูง่ายทำตามนี้ได้เลยไม่ต้องงม กล่องเล็กๆข้างๆ ตัวนี้เขาใส่อุปกรณ์เสริมและอุปกรณ์กล้องมานั่นเอง ดูใส่ใจแบบสุดๆ ส่วนเจ้าตัวนี้คืออุปกรณ์ที่ใช้ยึดติดกับตัวกล้อง แล้วเอาไปติดกับอุปกรณ์ของเราอีกที อีกหนึ่งชิ้นที่ขาดไม่ได้คือสายชาร์จ USB Type C เอาไว้ชาร์จตัวกล้อง และนี่คือพระเอกของเราก็คือตัวกล้องนั่นเอง จับครั้งแรกดูตัวเล็กๆ แต่สเปคและน้ำหนักนี่ไม่ธรรมดา เลนส์นี่เป็นเลนส์วายกว้างถึง 120 องศา f 1.8 ถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุด Full HD 1080x1920 โดยการบันทึกแบบวนซ้ำเมื่อบันทึกเต็ม memory รองรับ memory ตั้งแต่ 32 GB ถึง 128 GB เวอร์ชัน30 ขึ้นไปนะจ๊ะ ให้ภาพแสงสว่างที่ดีในที่ที่มีแสงน้อยเพราะใช้เซ็นเซอร์ CMOS ระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับการสั่นสะเทือนอัตโนมัติ เปิดเครื่องเมื่อเราขยับ ปิดเครื่องเมื่อเราไม่ได้ใช้งานในขณะที่เราใส่ตัวยึด แบตเตอรี่เขายัดให้มาอย่างจุใจใช้งานแบบไม่เกรงใจใคร 15 ชั่วโมง ช่องนี้เอาไว้ใส่ memory card เขาจะมีลูกยางปิดเปิดได้แบบนี้เพื่อกันน้ำเข้า ส่วนช่องนี้คือช่องชาร์จ Type C เอาไว้ชาร์จเวลาแบตเตอรี่หมด ส่วนด้านบนจะเป็นไฟบอกสถานะการทำงานและสถานะแบตเตอรี่ ใครได้มาแล้วอย่าลืมสแกนที่บาร์โค้ดตรงนี้เพื่อรับประกันการใช้งาน 1 ปีเต็ม ก่อนใช้งานพวกเราก็ต้องไปที่ Google Play เพื่อติดตั้งแอปพลิเคชัน พิมพ์คำค้นหาคำว่า mufu ได้เลย หน้าตาแอปของเขาก็จะเป็นแบบนี้กดติดตั้งและใช้งานได้เลย เปิดเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ให้เราเข้าไป setting ตั้งค่า Wi-Fi ก่อนนะจ๊ะ เปิดไปแล้วถ้ายังไม่เจอ Wi-Fi แสดงว่าเรายังไม่ได้เปิดเครื่อง ให้กดตรงนี้แล้วเปิดค้นหา Wi-Fi ใหม่ก็จะเจอคำว่า mufu V11 Pro กด Connect เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เลยให้ขึ้นลักษณะนี้ เชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จก็กดย้อนกลับไปที่หน้าแอปเพื่อเปิดเข้าใช้งาน เชื่อมเสร็จแล้วจะขึ้นหน้าตาแบบนี้แสดงว่าใช้งานได้เลย เสร็จแล้วจะรอช้าอยู่ใหญ่ให้กดเข้าไปที่ปุ่มสีฟ้าด้านล่าง เปิดเข้ามาก็เป็นหน้าจอแบบนี้ที่เป็นกล้องเราถืออยู่แบบนี้แสดงว่าใช้ได้เลย เปิดเข้ามาในหน้านี้เขาจะบันทึกอัตโนมัติให้เราเลย ถ้าอยากหยุดก็ให้กดไปที่ปุ่มรูปที่เป็นรูปวิดีโอ แค่นี้เครื่องก็จะหยุดการบันทึกให้เราเลย สังเกตได้มุมบนซ้ายมือ หากจะกดถ่ายภาพให้กดตรงที่รูปกล้องถ่ายภาพ ถ่ายเสร็จแล้วจะกดดูให้กดตรงรูปสัญลักษณ์ตัวนี้ พอเปิดเข้ามาก็จะเจอไฟล์ของเราที่เก็บไว้ที่ถ่ายเป็นวิดีโอและก็ภาพนิ่ง สามารถเลือกดูและลบได้เลยตามใจชอบ ของผมจะตั้งไว้คลิปละ1 นาที ภาพนิ่งก็กดตรงนี้เข้าไปดูได้เลย จะซูมเข้าซูมออกดูภาพนิ่งได้หมดภาพชัดแจ๋วแหววเลย ส่วนการตั้งค่าตรงนี้เราก็กดที่รูปเฟืองตรงนี้เข้าไปได้เลย เลือกดูรายละเอียดการตั้งค่าการทำงานตามที่เราชอบได้เลย ส่วนตัวผมจะใช้ค่าเดิมจากโรงงานเท่านั้น ตัวแรกคือตัวการตรวจจับการสั่นสะเทือนจะเปิดหรือปิดก็ได้ ตัวที่ 2 คือการเปิดปิดการบันทึกเสียง ตัวที่ 3 คือความยาวคลิปเลือกได้ 1 นาทีและ 3 นาทีต่อ 1 คลิป ตัวที่ 4 เซ็นเซอร์ขนานผมตั้งดูแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตัวที่ 5 บันทึกฉุกเฉิน บันทึกทันทีหลังจากมีอะไรมากระทบ ตัวที่ 6 Format เอาไว้ Format การ์ดเมื่อเต็มแล้วหรือว่าใส่ memory เริ่มใหม่นะครับ ตัวที่ 7 เวลาเปิด Wi-Fi จะเปิดไว้แค่ 3 นาทีหรือว่าเปิดตลอดก็ได้ ตัวที่ 8 ลายน้ำเราสามารถเปิดปิดลายน้ำได้เวลาเราถ่ายจะไม่มีชื่อรุ่นและวันที่ติดไปด้วย ตัวที่ 9 ตัวนี้เป็น EV White Balance เราจะตั้งเปิดปิดก็ได้ แต่ว่าผมตั้ง auto ไว้ดีกว่า ตัวที่ 10 รหัส Wi-Fi ครั้งแรกเปิดเครื่องใหม่เขาจะให้ Wi-Fi เป็นเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงรหัส Wi-Fi ของเราเองได้ ตัวสุดท้ายตั้งค่าเริ่มต้นรีเซ็ตทุกอย่างกลับไปเป็นค่าเดิม ส่วนตรงนี้จะเป็นขีดแบตเตอรี่ที่บอกแบตเตอรี่ในตัวกล้องของเรา ที่คล้องคอติดโทรศัพท์แบบนี้ก็เอาไปใช้ติดกล้อง MUFU ได้นะครับ การติดแบบนี้มันง่ายนะครับ ไม่ต้องเอาไปติดที่รถสำหรับมอเตอร์ไซค์จะได้ภาพเลขไมล์รถและก็วิวรอบข้างทั้งหมดเลยครับ ติดออกมาก็จะได้ภาพแบบนี้นะครับ ใครมีที่รัดหน้าอกจะแน่นกว่าเดิม วิธีถอดก็ง่ายๆนะครับ แค่เลื่อนตัวนี้นะครับ ง้างตัวนี้ออกแล้วก็ถอยตัวกล้องออกมาได้เลยครับ ง่ายมาก ง้างแบบนี้แล้วก็ดึงออกไปทางตรงกันข้ามได้เลย ดึงออกนับหนึ่งยังไม่ทันถึง 10 เครื่องก็จะดับไปเองอัตโนมัติเป็นการประหยัดแบตเตอรี่ เราไม่ต้องไปหาปุ่มกดให้วุ่นวาย เครื่องจะดับไปเองถอดปุ๊บเก็บปั๊บเข้ากระเป๋าได้เลย ไม่ได้ใช้งานเกิน 3 นาทีเครื่องก็จะดับไปเอง ถ้าอยากใช้งานก็แค่ยกขึ้นมา เพียงแค่เรายกขึ้นมากล้องก็จะติดให้เราอัตโนมัติ ไม่ต้องไปเสียเวลาหาปุ่มกดให้วุ่นวายกว่าจะได้ถ่ายก็ช้ากันพอดี นับหนึ่งยังไม่ทันถึง 10 เครื่องก็จะบันทึกให้เราอัตโนมัติ และมีเสียงดังแบบนี้ เป็นอันเสร็จพิธีพร้อมลุยกันเลย ใครอยากได้กล้องแบตอึด 4,000 มิลลิแอมป์ถ่ายได้สูงสุด 15 ชั่วโมง กันน้ำ IP66 กันฝุ่น IP66 แบบนี้ลุยๆแบบนี้ ตอนนี้ทาง MUFU เขาจัด flash sale อยู่ ตอนนี้ราคาอยู่ 2,000 นิดๆเองนะ กล้องมีน้ำหนักเบาและก็ให้ภาพที่ดีทั้งกลางวันกลางคืนแบบนี้ พี่ๆไรเดอร์ผมแนะนำเลยรีบไปกดกันเลยช่วงนี้คุ้มสุดๆ